ใครเนี่ยก่อนลงลงขาข้าง
ถ้าหามบ่ได้
ถึงแล้ว วันนี้ไม่ให้ยัง
ไปแล้วก็อันนี้บ่
อืม
นี่บ่
อืม เลย นี่มองกล้องเลย
แล้วอันไหนบัดนี้
วันนี้ไม่ให้ยัง ฮะ
เพราะว่าป้าโทรไง
วันนี้ได้ได้ยังนี่ ให้มึงยัง
เพราะว่าป้าคนไง
ให้ปลาคอ หาจักโตเนี่ย
มีอย่างพากันขี่มอไซค์ไป
ผู้ผายาถิ่มในนี
บ่ ป๊าดแดด
้
เอาเกลือมะพร้าวมันเหยียบมันน่ะไม่ลูกชิ้น
ร้อนๆ
ผู้ผา เอาคืน
เอาไปทิ้งพุ่น
ยาทิม
ออมสินมันเผ็ดอีหยัง
เอาไปทิ้งขยะผู้ผาเดี๋ยวมันเตะใหม่เนี่ยเสียบ
บาทเอาเบี้ยแม่บาท
เอาเลยครับอ่ะ
ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
กินเนี้ย
บ่
ขวดเดียว
บ่
วันนี้มาเล่นหน้าเป็นไงครับรู้สึก ความรู้สึก รู้สึกมวนบ่ ฮะ เด่นหน้ามวนบ่
บอกให้มันเอาเนี่ย
แบบ
เดี๋ยวพี่สิเอาน้ำเอื่อยเตอยู่
อืม
เมื่อไหร่ครับ
แล้วกูไม่ไม่ใช่แผลเจ้าที่สองปีเจ้า เออ เออเหมือนคนใส่แผลลงเย็น
ครับวันนี้ ไม่ วันนี้มวนบ่ ฮะ วันนี้สนุกไหมครับ ฮะ วันนี้มวนมวนนะผู้
ฮะ
ผู้วันนี้มวนบ่
มวน
วันนี้เป็นยังไงครับ
เออ
รู้สึก
เป็นสิตายดูดูซื้อแบบอ้อนสีสีสาดน้ำใส่ด่างครับ เป็นตาย
เอ้า
เอาเดี๋ยวไผเป็นตายล่ะ
นี่ยังล่ะ
เป็นสิตาย
สิไม่วะ
มาเป็นปลาตายปลาร้องไห้อยู่บ้าหัวเราะ
คือมันลงป่า ฮะ มองนี่ล่ะ
แล้วออมสินเอาลงน้ำบ่ล่ะ
นี่
จับโหลด จับโหลด
เฮ้ยขนาดบัวเฮาเลย
มันบอกไทยว่าสัตว์
มามาพี่น้องกินปลา หน้า มามาไม่กล่องมา นี่นะ มึงปลามึงปลานี่ ปลาเผานี่ใกล้ๆเห็นไหม มึงเนี่ย แซ่บนะ โอ้ เยี่ยมไปเลย
เอาใส่ถ้วยบ่สุกแล้วบ่แม่นบ่ สุกยัง
สุกครับ
สุกแล้วล่ะมันด้นล่ะ
สุกอ่ะเดี๋ยว
สุกแล้วมันหักบ่ทันเดี๋ยวออก
มาไก่ปลาลงไม่ไม่ เมื่อกล่องโอ้ยเนาะ
เก็บตายได้อันใดป้า
เห็นนายน้องปลา โอ้ ซุปปลาซุปปลา เอามาไก่ปลา เอา มา เอาลงไปอีก ลงไปอีก มือกล่องมือกล่องโอ้ย มามานายมามามา
เขาไก่ไผ่หลายตี
เอามาอีกเร็วมานาย กินกับน้ำปลา
โอ้
อันนี้เอาไปครับ
เร็วๆทานเขามานำ
อ๋อ
สายปลาคือดำ
ซูมซูมอ๋อซูมซูมนี่ซูมนี่ฮ้อนฮ้อน
เออบ่เป็นทานไผ่กับ
บอกสิไปกินทั้งฝุ่นต่อ เหลือทั้งฝุ่นกับแบงมาผีทั้งผีกันยังบ่ทันได้อิ่มเลย
เอามาหมกใส่กัน เอามาหมกตำเครื่องใส่
ตัวไหน เนาะรู้แล้วก็อย่างเลยเนาะมันก็บ่ทันได้เขาหยัง
เฮาบ่ได้มักไว้
บ่น้ำมันย่อยน่ะมันบ่เสมอนั่นน่ะเห็นบ่เพิ่นห้องให้มันเสมอน่ะ
แม่น น้ำมันย่อยออก
อืม
น้ำแซ่บมันใหญ่ย่อยออกเบิด
บ่ห้องขึ้นเลย
ไส้
ข่อยไปข่อยเฒ่ามาก่อน
ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณแปด
ลูกข่อยก็บ่มีลม
แปดขีด
นี่ครับแปดขีด
เฮ็ดจนว่าแล้วงั่งแล้วงั่ง
แปดขีดตัวนี้
นะคะ
โลสี่
ตอนแรกข่อยว่าเป็นตั้ม
ประมาณโลสี่เลยตัวนี้ เนี่ย
ก่อนหินข่อยว่าโอ้บ่
ไข่ด้วย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ใครวะ
ไข่บักใหญ่ไข่บ่
บอ
ใส่ใส่
มีไข่
ใส่ใหญ่
ใส่ใส่
มีแต่ขี่
เลยนี่
อีหยังคือบ่มีไข่
กำลังมาท่านไข่ดู
ขึ้นหอด
โย
ดูไส้
ขึ้นหอดใหญ่เลยเนาะ
ป้ายังบ่มีไข่
เอา
ขึ้นหอดใหญ่ใหญ่แล้วมากมากเลยนี่
ก่อนหินนั่น
ยายเถา
ไส้
มา
แล้วมากมากเลยใส่ใหญ่จริง
ของเต็มอยู่ในเหือนจักอิหยังตัวนี้
ยายเถาแล้วโอ้ยมากเนี่ย
บัดตัวนี้ น้อยๆผัด ไข่ตัวนั้นบ่ไข่
มาท่านไข่
ใหญ่บ่ถึงทหาร
ตัวนั้นใหญ่ซื่อๆบ่ไข่
กิน กินโจ้นะครับ
กำลังสิไข่
ไปนะครับแสบครับ
แซ่บดีครับ อืม
คือรถเล่า
ไอ้บริกินนี่
แย่งในสวน
ขอสอนเนี่ย ไอ้บริกินนี่คักได้นี่เด้อ ต้องกินเด้อไอ้บริกิน
ของแซ่บของแซ่บ
นี่แหละออกคลิปออกยังเด้อไป
กินใส่มันให้บอก กินใส่มันให้บอกบ้านมันถ่ายคลิป
นี่ครับ
จิ้มน้ำ
อันนี้คืออย่างครับ
ใส่ใส่ป้า
เออจำ
ใส่ปลาคอ
จำแล้วก็ยก
ใส่ปลาคอใหญ่ พอยายกินทั้งนี้อร่อยดี
ดูครับช็อตนี้ครับผม
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ได้ใช่ได้
ได้เอาท่าใส่ปาก
นี่
แซ่บแซ่บ
อืม
เออเลียมือ
โอ้ย
เลียมือบอก
อ่า
พอแล้วครับเจ้าใจ
ใต้แล้วบ่ได้ใต้แล้วบ่ได้กินเด้
แม่นกลางทาง
ใต้แล้วบ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอเหนียวนะครับ เยี่ยม
แต่ว่านี่มาได้ทำไม
ยกมือโปะใส่เลย เยี่ยม
ครับยกปูนะครับ เยี่ยม
เขาวะ เขาวะเต็ม มาพี่น้องเยี่ยมนะพี่น้องไม่เขากิน ก่อนที่ไม่เขากิน
สัมผัสนะครับ
ฮะ
เมื่อนี้ ได้กินปลาปะ
กินครับ
แซ่บปะครับ
ใช่ครับ
ฮะ
แต่
อยากอยากมาอีกปะครับ
เดี๋ยวมาอีกครับ
ฮะ
หาออสซิบังครับ จับ
เดี๋ยว
ตัวนั้น
อยากมาอีกปะครับ เป็นยังคือว่าอยากมาครับ
อยากมา
ฮะ
อยากไปทะเล
ไปทะเล โอเคครับตอนนี้ก็
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะฮะ
<laughs> เอาบอกตัวเองนี่ล่ะ
เออบอกด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมอย่าลืมกดไลค์
ครับ
กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะคะ
<laughs> โอเคครับผม เอาสินบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮะเฮ้ย อ๋อ ยังนะ ยังไงต่อ
จักไล่สดป้าบอ
สำหรับวันนี้ก็
ตอนนี้กำลังติดเครื่องออกจากน้ำ
ลาไปก่อนละครับ บ๊ายบาย
น้ำออกจากเครื่องอยู่
เอาสิ